เอาเลยครับผมมาพูดถึงเรื่องฟาโรห์คูฟูกันนะครับผม คูฟู คูฟูคือใครครับ เราก็ไม่รู้จักนะครับผมไม่มีใครรู้จักหรอกครับผมเราก็ไม่รู้นะว่าคืออะไรนี่คือพีระมิดคูฟูนะครับผมที่เราพอจะสามารถที่จะหามาให้ดูได้นะครับผมรูปหน้าท่านก็ยิ่งไม่รู้จักเข้าไปใหญ่นะผมไม่มีทางที่ไปเห็นได้นะครับผมเพราะเก่าแก่มากคูฟูนะครับผมราวปี สองพันหกร้อย นะครับผมเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีก่อนคริสตกาลนะครับผมฟาโรห์แห่งอียิปต์โบราณทรงนึกถึงภาพสุสานของตนเองเป็นอนุสรณ์สถานนะครับผมหินปูนสูงตระหง่านสมความยิ่งใหญ่ของพระองค์คูฟูทรงหวังว่า มหาพีระมิดกลางทะเลทรายจะไม่เพียงช่วยปกป้องดวงวิญญาณของพระองค์ระหว่างการเดินทางสู่ปรโลกแต่ยังเป็นหลักประกันด้วยว่าโลกจะไม่มีวันลืมรัชสมัยอันยาวนาน ยี่สิบสาม ปีของพระองค์และโลกก็ไม่ลืมจริงๆเสียด้วยพระนามของคูฟูนั้นผูกโยงชั่วนิรันดร์กับมหาพีระมิดแห่งกีซ่าอันยิ่งใหญ่ซึ่งไพร่พลแรงงานต้องใช้เวลาก่อสร้างเสร็จสิ้นเป็นระยะเวลายาวนานเกือบตลอดพระชนชีพขององค์ฟาโรห์ มหาพีระมิดซึ่งได้รับยกย่องเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณถือเป็นสิ่งก่อสร้างด้วยฝีมือมนุษย์ที่สูงที่สุดในโลกและครองตำแหน่งนี้ไปจน สามพัน ปีถัดมาทว่านอกเหนือจากความศรัทธาแรงกล้าในเรื่อง พีระมิดของพระองค์แล้วเราก็แทบไม่รู้จักฟาโรห์คูฟูเลยพระองค์ทรงเป็นพระโอรสในกษัตริย์สเนฟฟรู เป็นฟาโรห์พระองค์ที่สอง ในราชวงศ์ที่สี่แห่งยุคราชอาณาจักรเก่าคูฟูขึ้นครองราชย์ขณะมีพระชนมายุเพียง ยี่สิบ พรรษาเศษหลังบิดาสิ้นพระชนม์พระองค์ทรงขยายอำนาจทางทหารไปยังนูเบียทางใต้ของอียิปต์และลิเบียทางตะวันตกเชื่อกันว่าความสำคัญทางศาสนาของพีระมิด มาจากความเชื่อในชีวิตหลังความตายของชาวอียิปต์พวกเขามองฟาโรห์เป็นดังเทพเจ้า ที่ยังทรงพระชนม์อยู่ซึ่งการเสด็จสู่สวงสวรรค์ของพระองค์นั้นหลังเสร็จสิ้น พระชนม์ บนโลกมนุษย์จะเป็นไปได้ง่ายโดยขึ้นทางพีระมิดมหาพีระมิดของคูฟูเป็นพีระมิดแห่งแรกและมีขนาดใหญ่ที่สุดที่สร้างขึ้นในกีซ่าพระองค์ยังโปรดให้สร้างหลุมศพขนาดย่อมมาอีกมากมายสำหรับบรรดาชายาและพระปรุยะประยุรญาติส่วนผู้สืบทอดราชบัลลังก์ต่อมาอีกสองพระองค์ก็โปรดให้สร้างพีระมิดขึ้นในบริเวณเดียวกันหินปูนส่วนใหญ่ที่ใช้สร้างพีระมิดก็ขุดมาจากบริเวณไม่ห่างออกไป โดยลำเลียงลงแพล่องมาตามแม่น้ำไนล์ก่อนจะลากหินน้ำหนักก้อนละสามตันขึ้นไปตามทางลาดขนาดใหญ่สู่พื้นที่ก่อสร้างส่วนประกอบอื่นๆนั้นนำเข้ามาจากแดนไกลถึงเลบานอน หลังสิ้นพระชนม์ขณะมีพระชนมายุห้าสิบพรรษามีการนำพระศพของคูฟูมาทำมัมมี่และฝังไว้ในหลุมพระศพซึ่งอยู่ลึกลงไปในพีระมิดแม้งานหินชั้นนอกจะถูกป้วนทำลายตลอดหลายพันปีที่ผ่านมาทว่าส่วนใหญ่มหาพีระมิดยังแทบไม่ถูกแตะต้องสมดังพระประสงค์ขององค์ฟาโรห์ ในข้อมูลเพิ่มเติมก็คือ มหาพีระมิดแห่งคูฟูสร้างจากหินปูน สองจุดสาม ล้านก้อน บางก้อนหนักถึง สิบห้า ตัน โครงสร้างทั้งหมดมีน้ำหนักรวมกันประมาณ หก ล้านตัน พระนามเต็มของคูฟูคือคานุมคูฟี แปลว่าคานุมจงปกป้องข้า คานุมคือเทพเจ้าแห่งแม่น้ำไนล์ซึ่งถือว่าเป็นเส้นเลือดแห่งหล่อเลี้ยงการเกษตรและการค้าของอียิปต์โบราณ มหาสฟิงซ์หรือ The Great Sphinx หรือรูปสลักครึ่งมนุษย์ครึ่งสิงโตขนาดมหึมาที่ตั้งอยู่ใกล้มหา พีระมิดแห่งคูฟู เชื่อกันว่าสร้างขึ้นตามบัญชาของฟาโรห์คาเฟร พระโอรสของคูฟูนั่นเอง แน่นอนนะครับผมนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับของโลกใบนี้ที่เราสามารถรู้ได้และเขาคือ homo sapiens คนหนึ่งที่มีความยิ่งใหญ่มาก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าปองติดตามกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจนะครับผม สวัสดีครับ